อ่าบางรีบางรีมาทำอะไร
มางานมัสยิด
นี่ไอ้เชี่ย
อ่าพี่น้องมุสลิมอ่าอิสลามพวกเรามาช่วยกัน
มัสยิดอะไรนี่ มัสยิดที่ไหน
มัสยิดสำนักขาม
นี่ดูบรรยากาศข้างใน
โยโย่มา
ครับมาชาอัลลอฮ์ครับพี่น้องครับรอบๆดึกเนี่ยพี่น้องที่อยู่ละแวกบ้านใกล้เรือนเคียงนะพี่น้องอยู่บ้านลุ่มครับน้ำลัดนะครับอ่าหัวควรอากูบูคงยนต์นะครับก็ทยอยกันมานะครับพี่น้องจากท่าพรุหนึ่งท่าพรุสองนะครับก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่มัสยิดนะครับดารุนอาวีแห่งนี้พี่น้องครับตรงเข้าสู่โรงเลี้ยงได้เลยครับตรงเข้าสู่โรงเลี้ยงได้เลย
มาสดได้เงาะได้เลย
นะครับเรามีเจ้าหน้าที่ต้อนรับพี่น้องเราอยู่ นะครับ วันนี้มีแกงไตปลานะครับเป็น signature เลย มีแกงไตปลาอร่อยมากๆนะครับรวมไปถึงครับซุปหางวัวนะครับมัสมั่นเนื้อนะครับแกงเขียวหวาน
ในงานเขาอยู่ไหน
นะครับไก่ทอดนะครับแล้วก็ไข่ต้มอ่า แล้วก็มีน้ำพุทราน้ำลำไยน้ำลิ้นจี่
ไปในเนี่ยบ้าง
นะครับไว้บริการ
บ้าง
พี่น้องครับเดินเข้าไปทางขวามือเลี้ยวขวาก็จะมีร้านค้าของทางมัสยิด
มัสยิด ของมัสยิดของมัสยิด
ไม่ใช่สมาธิ